ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยของนายสถิตย์ อำพันทอง ครูผู้ช่วยโรงเรียนสายธรรมจันทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา จังหวัดราชบุรี ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายสถิตย์ อำพันทอง เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเทศบาลสี่วัดมหาธาตุ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนดารุณาราชบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกพละศึกษา และเทคโนโลยีผู้สื่อข่าวกีฬา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนสายธรรมจันทร์ การปฏิบัติหน้าที่สอน ครูสถิตได้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง วิชาพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอง วิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สาม วิชาพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สี่ วิชาสุขศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้า วิชาพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า หก ชั่วโมงกิจกรรมโฮมรูม เจ็ด ชั่วโมงกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และ แปด ชั่วโมงชุมนุม รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายประกอบด้วย หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาความสามารถทางกีฬา กรรมการงานกิจกรรมพิเศษ กรรมการงานส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเพื่อรับการประเมินผลงานนักเรียน กรรมการงานระเบียบวินัยนักเรียน กรรมการพัฒนาคุณภาพการดำเนินงานกลุ่มบริหารงานบุคคล คณะกรรมการเวรประจำวัน กรรมการงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กรรมการงานอาคารสถานที่และสาธารณูปโภค กรรมการงานชุมชน หัวหน้างานจราจรและความปลอดภัย พนักงานขับรถ ยานพาหนะโรงเรียน และอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์การประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ครูสถิตปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ และหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู แสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น สอง คุณธรรมจริยธรรม ครูสถิตปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด โดยเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ครูสถิตพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง โดยติดตามข่าวสาร ความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นในการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน เข้าร่วมกิจกรรมวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูสถิตมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ตลอดจนใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองอย่างเหมาะสม ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ครูสถิตปฏิบัติการสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถ มุ่งมั่นในการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้องแก่ผู้เรียน สร้างความเสมอภาคและความเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพของผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ครูสถิตมีเจตคติเชิงบวกต่อวิชาชีพ มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆในการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อดำรงไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านที่สอง การปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ครูสถิตนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาจัดทำคำอธิบายรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้เพื่ออำนวยความสะดวก และส่งเสริมการเรียนรู้ มีวิธีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ครูสถิตจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ครูสถิตมีการพัฒนาตนเอง โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองเป็นรายบุคคล และเข้าร่วมการประชุม อบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม ครูสถิตมีการทำงานเป็นทีม โดยร่วมมือร่วมใจ เพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา เข้าร่วมกิจกรรมที่เน้นการทำงานเป็นทีม โดยยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและมติการประชุม ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ครูสถิตมีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป และงานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ครูสถิตใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยมีการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาตนเอง เช่น การสอนออนไลน์ การเข้ารับการอบรมออนไลน์ จากการปฏิบัติหน้าที่อย่างมุ่งมั่นตั้งใจของครูสถิต อำพันทอง ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ที่น่าภูมิใจ ดังนี้ หนึ่ง ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ รายการฟุตบอลลีกประชาชน ฮอเจริญวงศ์คัพ สอง ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศรายการสตรีทซ็อกเกอร์ สี่คูณสี่ ไทยแลนด์ สาม ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รายการกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดราชบุรี ประเภทฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี สี่ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตซอลต้านภัยยาเสพติด รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ห้า ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียน ภายในจังหวัดราชบุรี รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และ หก ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา จังหวัดราชบุรี ครูสถิตย์ อำพันทอง ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์และจรรยาบรรณของความเป็นครู พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งเสริม สนับสนุนเอาใจใส่ ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรัก ความเมตตา และปรารถนาดีต่อศิษย์ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน และพร้อมที่จะทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู เพื่อพัฒนาการศึกษาให้ก้าวหน้าต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินการปฏิบัติงานในวันนี้ ครูสถิตย์ อำพันทอง ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ